อ้าวนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ สาวมีตังนะครับ F สาม นะครับ เป็นลูกฮอตตันนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ แม่เป็น F สอง นะครับ F สอง ลูก เอส เค สี่หกหก นะครับ ตอนนี้อายุย่างเข้า ยี่สิบ เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มแสดงอาการเป็นสัตว์แล้วนะครับ แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ มีเมือกเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ คงจะได้ผสมนะครับ รอบหน้านี่หาพ่อที่เจ้าเนื้อหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้โครงสร้างเราปรับมาค่อนข้างที่จะได้แล้วนะครับ วันนี้ถ่ายกันในคอกเลยนะครับ วันนี้เราเลี้ยงให้อาหารแบบพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้ให้อ้วนมากนะครับ อาหารเฉลี่ยรวมกับลำก็ประมาณวันละประมาณโลโลครึ่งนะครับ ทีนี้เราเลี้ยงเพื่อให้ง่ายต่อการผสมนะครับ มีตังนะครับ หน้าสวยนะครับ หน้าสวยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ DPP Red Brahman นะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราเน้นพัฒนาทั้งวัว F นะครับ เริ่มจาก F สอง ตอนนี้ก็เป็นถึงชั้น F สาม แล้วนะครับ แล้วก็มีเลือดร้อยนะครับ อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้สาวแม่สาวที่เราย้ายเข้ามาถือว่าเป็นคอกขังชั่วคราวนะครับ เนื่องจากเราพื้นที่เราค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำเผื่อนะครับ ลูกวัวที่จะหย่านมอีก สองสาม เดือนข้างหน้าก็อีกสองตัวนะครับ เป็นเลือดร้อยอ่าหนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียนะครับ ลูกนิคอนนะครับ แล้วก็เป็น F สาม อีกตัวนะครับ เป็นน้องสาวของมีตังนะครับ เป็นลูกสาวของออกฟอร์ดนะครับมีตัง F สาม นะครับ DPP ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นวัว F สาม ตัวแรกของฟาร์มเรานะครับ ถ่ายอาจจะไม่ค่อยนั้นเท่าเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เพราะว่าไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะครับ เอาให้ดูภาพรวมๆกันไปก่อนเรื่อยๆนะครับ เผื่อสนใจท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเข้าเน้นให้มาชมตัวจริงได้นะครับ ที่ฟาร์มนะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับไว้ คลิปหน้านะครับมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยว มาชมให้นำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ